สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะครับ วันนี้ก็จะมาล้วงต่อนะครับ ล้วงประมาณ3 ลังครับ ฝนก็ตกครับ รังนี้ตัวอ่อนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มาดูรังน้อย สวยป่ะ โอ้ยรังน้อยสวยกว่าอีกครับ ฝนจะตกครับตอนนี้ อันนี้มาล้วงต่อลุยฝนครับ ตอนกำลังจะล้วงนี่ฝนมาตกครับ พอใส่ชุดเริ่มล้วงเลยสองลังครับ ฝนลง ตอนนี้ผมจะมาล้วงอีกประมาณสองลังครับ เดี๋ยวขอใส่ชุดนะฮะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้นานแค่ไหนครับแบตกล้องก็หมดไปละตัวนึงครับ หลังใหญ่เลยครับหลังนี้ โอ้ แผ่นนี้ยิ่งอลังการ โอ้ย กล้องดับครับ กล้องดับ อยู่แค่นี้ โอ้ อลังการ ตอนนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วครับ ครับ ไปดูอีกรังกันหนึ่ง สักครู่ฮะ ทุลักทุเลหน่อยคนเดียวฮะ รอแป๊บ นี่หลังสุดท้ายครับ โอ้ย สายทำก็ลำบาก อันนี้ฝนตก ที่เหลือก็จะปล่อยไว้นะครับ เพราะว่ามันติดกิ่งไม้ครับ ออกยาก ไว้ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลกันที่บ้านครับ ก็จัดการจัดแจงเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เศษๆมันก็มานับอะในลองชั่งดูอะ จะได้กี่กิโลแล้วครับ ถาดนี้ได้4 กิโลนะครับถาดนี้4 กิโลครับนี่ใส่ให้มันเป็น ปีละถาดนี้ผมหักไปครึ่งกิโลนี่กับ3 โลครึ่งนะครับ ถาดนี้3 โลครึ่ง อีกถาดหนึ่ง
ที่บอกว่าเดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุงจ้างเอาถุงเอา
3 โลครึ่ง นี่ก็ประมาณ3 โลครับ นี่ ประมาณ3 กิโลครับหักขาดไปครึ่งกิโล โอ้รอบนี้ได้เยอะนะครับ6 กิโลครับรอบนี้ สุดๆเลย3 โลครึ่ง นั่นก็3 โลครึ่ง6 โลครึ่งครับ ครึ่งกิโลมานับครับ นับแค่6 โลพอครับ สวยๆ
ดิ้นลงมาไม่เสียงเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
อ่ะดิ้นมาไม่เสียงแล้วเอออย่าย่ำเลยนะ
กด subscribe ช่อง คนมันหุมครับ
เสียงหนูมาแล้ว
ขอบคุณครับโอ้โห
ใส่ไหนเลย
มันเริ่มไอสร้างนางพญานะครับเดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้ก็รังไหนผมล้วงแค่2 รอบเองนะครับ มันมีคำว่ารอบ3ครับนี่ รวมแค่2 รอบครับ รอบ3ก็ปล่อยมันขยายพันธุ์ไป
จะเอาถุงมาบอกเอาให้เพื่อน
นี่ให้ดูถาดนี้ฮะ นี่เต็มถาดแล้วยังใหญ่อะ นี่ก็เริ่มสร้างนางพญาแล้ว ต่องานรอบแล้วครับรอบที่จกรอบ2 มันผมจกมี ผมล้วงอยู่สองครั้งรอบสอง รอบแรกก็ประมาณ2 ลัง 3 ลังครับ รอบสองไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็อีก3 ลังครับนี่รอบสอง ก็จะมีลังแรกครับ ที่ล้วงไปนี่เป็นรอบแรก มันก็ใส่บอกเขาเยอะละ ก็น่าจะรอบเดียวแหละรังเล็กๆก็น่าจะเอาละปล่อยมันใหญ่ไปฮะ ปล่อยมันสร้างนะครับแย่สร้างตัวอ่อนไปมาเอาละรังน้อยๆ2 ลังที่เหลือครับ พอแล้วครับ งามนะครับเนี่ยอ้วนๆเลย บิ๊กบึ้มเลย อันนี้ก็ ยิบจ่อยอันนี้เนี่ยเป็นรังเล็กๆกัน ตัวก็บ่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็เป็นของรังน้อยครับแบบสวยครับเนี่ยรังน้อย มันใกล้จะล้างไปละ นี่ก็มีนี่อีกแผ่นนึงครับที่สวยๆนี่ อีกแผ่นหนึ่งมันก็ใหญ่เหมือนกัน สุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ช่องของมันหุมอะ เนี่ยฝนตก <laughs> ทำฝนตีแล้วครับต่อ